สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปนัสสิทธากร วันนี้จะมาเล่านิทานอีสปเรื่อง สุนัขในรางหญ้า ณ คอกม้าของชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาเลี้ยงม้า ของเขาด้วยหญ้าเป็นประจำทุกวัน ในรางหญ้าของเจ้าม้า วันหนึ่งมีเจ้าหมาที่ขี้อิจฉาตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปนอนในนั้น อ้าว เจ้าหมา เจ้ามานอนอะไรอยู่ตรงเนี้ยล่ะ เจ้าม้าพูดกับเจ้าหมาด้วยความตกใจ หลบไปนะ ข้าจะกินหญ้าของข้าแล้ว เจ้าม้าพูดไล่เจ้าหมา ข้าไม่เจ้ากินหรอก ข้าจะนอนขวางอยู่เนี่ยแหละ เจ้าหมาพูด ทำไมเจ้าทำแบบนี้ล่ะ ม้าถาม เจ้าหมาตอบด้วยความกวนๆว่า ถ้าข้ากินหญ้านี่ไม่ได้ ข้าก็ไม่ให้เจ้ากินเช่นกันแหละ เจ้าม้าเอ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าม้ารู้สึกโมโห แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเจ้าหมา ได้แต่เดินออกจากคอกไปด้วยความหิวโหย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักชอบกันคนอื่น แม้ตนจะหาประโยชน์จากสิ่งนั้นไม่ได้ก็ตาม
ได้